เออ
นี่เจอบักงัว เจอบัก
เบิดแล้ว
ไป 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 ไป
โอ้ย เขายังบ่ได้ย่างเลย โอ้ย
กดดันเลย
ไป
ผมอยู่ข้างตาเด้อ
ไป ไป
เจอหมากสิ
ต้องเจอหมากจังซี่ ปึ๊บไป ปึ๊บไป
หายใจเนาะที่หลัง
เอ้ย ปึ๊บไป
เห็นไหม
ปึ๊บไป ปึ๊บไป ปึ๊บไป
เนี่ย
แบบนี้
มันต้องแบบนี้
แบบนี้
ใจเย็น
หนี หนี หนี
โอ้ย
เหยียบเป็นคู่เนาะไปเลย
อย่า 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 อย่าขยับ ไปกิน ไป ไป
โอ้
ไป
สมาธิเสียสมาธิหมดเลย
ไป
เอาตะวันฉายลงเห็นบ่
เออ แทงอย่างเดียว
อย่างเดียว
กิน
เฮ้ย สอนเลย สอนเลย
เออ
โอ้ จัดให้
เอ้ย นี่ เจอมวยเด็ด
ต้องซีเรียส ไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องซีเรียส
เอา
มันไม่ใช่ฮอต
ได้ มีของมา
ฮอต ฮอตดิ เออ ดูให้หน่อยเนาะ
เออ
ใส่ฝา ใส่ฝา ใส่หมวกเขาเนี่ย ใส่หมวกเขาเนี่ย
เออ
เข้า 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 เข้า
เออ ไม่ต้องซีเรียสจนกิน
เออ มันต้องแบบนี้
โอ้ มีตำราไปก็เป็นเดือน
ไป อย่าไปคิด ไปคิดว่า
มันเขาสองตาชนะเขาได้
เออ
ของแท้เลยนี่
ของแท้แล้วเนาะ เขาอย่าไปคิดทำ
เออ บอกเขาเบิ่งไว้วิธีการเล่นอ่ะ
เออ วิธีการเล่นอย่าไปคิด อย่าไปคิด เต้นไป
ไอ้
ไป
เนี่ยตามมึงอะไรอาจารย์
ตามมึง
เออ
ไป
กูตัวกูเอา
ไป
บ่เก่งดอกกูเอาดิ
ต้องเล่นคู่
คู่
ไป
โอ้
ไป
นั่น เห็นบ่ คู่ คู่
เขาฮัด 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 เขาฮัด
เอา ตอนนี้สูสีไว้ เอา
สูสียังไงเนาะ เขาฮัดสองตัวเนาะ
เออเด้อ
เอ้ย คู่เหรอวะ
เต้นไปเฮา
เออ
ขาฮอต
เขาฮัดอีกบ่ต้องหา มา ไป
เออ นั่น
เฮ้ย
ตัว ฮอตผมสองตัวเลยนะ
เออ เขาก็ไม่ว่า
เออ หงาย หงาย
หงาย หงาย หัวหงาย
หงาย
หงาย หงาย ฮอตหงาย
หงาย
ของอาจารย์สีไหนนะ
สีละ เอาลีโอขึ้นเทิง เออ
เอา
นั่นละ
ตึบ ตึบ ตึบ
เนี่ย เนี่ย เนี่ย
เอวมวยบ่มีตำราเนี่ย แทงอย่างเดียวเนี่ย
เขาฮอต
กอดได้ตีอย่างเดียวอ่ะ ถ้าเป็น
ไปฮอต
มาล่อก็มาล่อเถอะเว้ย
เอาเลย
ส้นปีกเตะอย่างเดียวเนาะ
เต้น
นั่นน่ะ มุดปีกเตะอย่างเดียวเนาะ โอ้
เต้น
ย จิกเตะมา
จิกเตะตีหัน
เต้นมา
จิกเตะเตะนั่นแหละ
เซียนมาจากไหนนี่ เจอเซียนโป๊ก
เต้นมา
ไปบ่เป็น
ไปต่อ อย่าไปซีเรียส
เปลี่ยนแล้วเลยเนี่ยอาจารย์
ไม่อย่าไปซีเรียส ตึ๊บ
ทันบ่ ทันบ่
ปึ๊บ ไปแล้ว
ทัน ทัน ทัน
ปึ๊บ บ่ทันยังไงหรอ บ่ทันบ่กินข้าว
ย ออกเลย ออกเลย
เขานี่เรียบร้อยแล้ว
อาจารย์มา อาจารย์ร้องอย่างนี้อาจารย์เนี่ย
โอ้ คักแฮงว่ะ ฟังพิจารณานี่
เนี่ย เจออาจารย์ศรีสะเกษ อาจารย์ศรีสะเกษต้องเอามาใหม่เนี่ย กับพ่อใหญ่เนี่ย
พ่อใหญ่ใจเย็นเด้อ อย่าขู่เด้อ
เออ บ่มีดอก
กัน
นี่
ไป ไป กินนี่
เออ จังซี่ มันจังซี่ล่ะ
มันยังบ่ทัน
เออ
เดี๋ยวข่อยจะมาซ่า
กูคือฮอดบัก
เดี๋ยวข่อยจะมาซ่า ข่อยบ่มักคนซ่า ข่อยกิน ข่อยบ่คิด ข่อยกิน ข่อยไป
โอ้ย เจอบ่มีตำราบ่
ข่อยบ่มีตำราครับ
เออ เจอมวยวัด
มวยวัดข่อยอ่ะ
ตีเขาอย่างเดียวเลยน่ะ
เออ อย่า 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 อย่าคิด อย่าคิด
กินสองบ่นี่
เออ
กินเลยเป็นหยัง
เออ เอามา
กินสองบ่มีตายางอ่ะ
มีตายางอ่ะ
กินโลด
ฮะ
เอาดิ กินสอง กินตัวนี้ เออ
ไปเฮา บ่กินดอกสองอะ กินตัวเดียวนี่
เออ
ไป
เอา
เขาฮอต
เขาฮอต ไปเที่ยวข่อยกินฟรีอ่ะ
เอา เอาเนี่ย คู่จนน่ะ
เอาของไปแม่ละมือโจ้ไว้ได้เลย เดี๋ยว
ข่อยไป ไปก่อนเดียว
เออ เอา
ปึ๊บ
ขาฮอต
ขาฮอต ข่อยกิน ข่อยกิน ขาฮอต ขาตัวไหน ขา ข่อยอยากให้เจ้าขาเสีย เจ้าจะมาเล่น
เออ
ข่อยกินนี่
เก่งลงมาเล่นดิ
กินสองอาจารย์ เอา มวยตำรา มวยตำราเป็นไง กินไป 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 เออ เอ้ย
ไปนี่เฮา อย่าไปซีเรียส
เงียบกิ๊บเลย บ่ซีเรียสแล้ว
ไป
เงียบกิ๊บ
เงียบกิ๊บเลยอ่ะ
ปึ๊บ
อีหยัง
สี่สามแพ้เพิ่นเด้อบาดเนี่ย
จับฮอต
เขากิน เขากินเลย
เขากินเลยเป็นหยังนี่
คนละโต
คนละโต
ตัวเลย โอ้ย
กาตัวอุตส่าห์มาให้
ไป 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 ไป
ไป
ไป
ไป ไป ไป จัดให้ จัดให้ จัดให้
ไปหยัง ไปหยัง เขาไปทางอาจารย์
ไปกินไอ้นี่
เออ ไป ไป
กิน
ไม่ให้กิน
เออ
เขาฮอต เขาหาขาที่ยางมาดูเลย
เออ
เออ
ปิดทางมาแล้ว
สามมันนี่สาม
สามแล้ว
ไป
ไป
หมดตัวอย่าง
หมดตัวอย่าง
เอาดิ หมดตัวอย่าง
เอาดิ
หมดตัวอย่างก่อนอีหลีได้
ตูดมา
ย่างไปตรงๆ กัน
นะ ขึ้นตูดมา ให้เขากิน
เขากินนี่ ไป เอา
ไปกินเว้ย บ่ต้องว่า บ่ต้องอัน ข่อยเจ็บ ข่อยเขากินอยู่แล้ว ข่อยกิน ไปกินเอา
เอาบ่ เอาบ่
เออ เอา ข่อยกินอยู่แล้ว ข่อยไปกินอยู่แล้ว ข่อยบ่หนี ตัว ข่อยบ่เคยหนีคนตัว
สองเขาฮอต
ไป ข่อยเข้าฮอตอีก กินอีก
เขาฮอตแล้ว ที่กระสุนแล้ว
เอา กินนี่ก่อนเถอะเนาะ
เอาเร็วเจ๊
เร็วเจ๊
เขากินเลย
เขากินเลยบ่
กิน
เอา
กินเลย
โอ้ย อยู่เนี่ยสอง
โอ้ย สอง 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 เอาสอง สอง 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 ฟรีสอง
เขาก็กินฟรี เขาก็กิน
สองมีอยู่
ฟรีสองบ่ นี่บ่
เอา เอา เอา
แง่เบิ่งเปียง
เอาไหม เอาไหม
แง่ แง่ แง่
แง่
แง่เลย
เอา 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 อย่า
เอา อย่า
เอาแม่ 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 เอาแม่
มานี่ มานี่
โอ้ย ปีนลงคือเขาอีก
ลบจ้อยบ่น่า
ไปฮอตก็ออกจนได้เจ้าเนี่ย
เอาไปถ่ายแก ระวังแกแยก
ไป
แกจะแยกร่างเหรอ หมากมันกระจายเหรอ
ย่างกันซั่นนั่นล่ะ
บ่ได้แล้ว
แต่ไว้ระวังมันแยกร่างนะ
เออ
ไปหนึ่ง
ไปนี่แล้วเนาะ
ต่อลิงอ่ะ
ไปนี่แล้วเนาะ
บ่ฟรีบ่ใหญ่
กินนี่
บ่ฟรีดอก
สามเลย
ของฟรีมันมี
สามอะไร สามเขากินมาทั้งปี
กินได้ ไปแย่ก็ไล่กินก่อนนะแม่
สามเหรอ
มันฟรีอยู่แล้ว บ่สาม
เขาจับกินได้ไหม
ได้
สามบ่ได้
จับกินที่ย่านนี้นี่ผมมีตายาง
มันมีอ่ะ มีตานี่เลย
เออ
เขาก็หนี
หนีเลยเนาะ
เดินหนีอ่ะ
งานอีหยัง เอาจังซี่เลยแล้ว
จังซี่เหรอ
ย่างใส่บ่จัง
เปิดหน้า
คนละโซ่ตัวใหญ่
ไปที่แล้วเนาะ เฮ้ย เฮ้ย จึ๊บ เฮ้ย จึ๊บ เฮ้ย ไม่ต้องพูดถึง
ไม่ได้อ่ะ
ไป
จับกินทั้งพี่
ไป
ไม่ต้องพูดถึง
ไม่มีตัวอย่าง
ไม่มีตัวอย่าง
ขาฮอต
โอ้ย ขาหักบ่ชนะหำ
เออ โอ้ย
พอยอมเลยกินสามไหมเนาะไงเนาะ
เออ มันยอมเนาะ
เออ
ดอกนี้คือแน่นอน
ไป
อุ้ย ไป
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 กิน
หมากบ่มีตำราเข้าไปดิ
ไป
เออ ไปกิน
สนามมันก็มีสีสันคือเรื่องส่วนตัว
เอาสอง สองแม่ เอาแม่
เอาแม่ เอาแม่ สอง ไปเลย เอาแม่ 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 เอา
เอา
เอา เอาเลยอ่ะ
ไป
พลาดเองเลยวะ
เอา เอา อย่าไปเอา
เคยโดนเนี่ย
อย่า
เออ
ไปสิ เอา
ฟรี
เขากิน เขากิน หลบมา หลบมา หลบมา
ต่อกิน
ต่อกิน ต่อกิน บ่ค่อยกินดีกว่า เอา
เออ ก็บ่เกี่ยวกัน
โอ้ ค่อยกินเอา เอา ค่อยกินดีกว่านะหำ พี่เอา
ดองไว้กัน
เออ
ดองไว้ซะ
เออ
ดองจังซี่หำ ดองที่ยา ขอร้องครับ ขอร้อง
ขอร้อง ขอร้อง
ขอร้อง ไป
เออ
ไปฮอด
ไป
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 เขา
เอา เขาหำ เขา
เอ้ย
เขาแล้วเป็นหยัง
มือสั่นแล้ว มือสั่นแล้ว
เขา
เขาแล้วเป็นหยัง
เขามานี่
วันนี้คัก คักนี่
เขามานี่เฮา
ลบแล้ว ลบเว้ย ลบแล้ว
ลบแล้ว ลบแล้ว
เออ
ลบแล้ว
ลบคือกัน
ไปเฮา
กินนี่มันแม่ กินก้อยมันแม่
โอ้ย ข่อยอยากให้เจ้ากินเสีย
มาล่อ มาล่อ มาล่อก่อน
กูขานอกปาดเนี่ย
กินก้อยมันรอดกินน่ะ
กินรอด ข่อย
ตับหวานนะแม่
ตับหวานอ่ะดิ
ตับหวานนี่แม่เพิ่นแม่
เอาแม่หำ ไปแม่
ไม่มีตัวอย่างมันนี่แม่
ไปเฮา
กินแม่พ่อใหญ่
ไม่มีตัวอย่าง
เอามาล่อแล้ว มันเขาเล่นมาล่อ
เอา ย่างตัวไหน
เป็นหยังคือบิดอันนี้ คือบิดท่านี่เป็นอันใด
มีสองตา มีสองตา
คือหนังนิ่มเนี่ย
หนังนี่
มาล่อแล้ว
เอา
เอายัง
เอาเนี่ย ตันแล้ว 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 ตันแล้ว
มาล่อ
ขังก่อน อย่าให้ออกมาเลยเนี่ย ขังก่อนเลย เข้าไปขังไว้ อย่าให้ออก
เอาเลย เขาออกมาเลย
เออ
พูดเลยดิ ไป
เออ อย่าให้ออก เออ
โอ้
ขังไว้แล้ว ขังไว้แล้ว มาล่อแล้วบาดนี้ โอ้ เจอมาล่อเนาะ
กิน
เออ
มาล่ออีก
ออกไหม ลองกินใหม่ดู ออกไหม ลองกินใหม่ดู
ไปหู
เอา ได้ออกแล้วบาดเนี่ย ฮอดอ่ะ
เอา จับ
เอา เจอเขาหลอก
กิน จับกิน
จับเขาหลอก
จับกิน เออ จับกิน เออ กิน กิน
แม่มาสองตัว
บ่ทันนะ
เฮ้ย ยอมแล้วบ่ ยอมแล้ว
บ่ยอม บ่ยอม มีฮอดอยู่ มีกระสุนอยู่ บ่ยอมนะ
ไปมา ติดปีกอยู่ เต็มตาเลย
มันมีตัวอย่าง
ปึ๊บ ปึ๊บ เป็นมีตัวอย่างเขาก็มี
มา เดี๋ยวยอมดิ
อย่าไปฝืน อย่าไปฝืน ปกติไม่เคยคิดไม่ใช่เหรอ
ไปนี่
ฮอต
อย่าไปฝืน
อย่าฝืน
สองตาเลย
สอง เอา ยอม ยอม มวยวัดอะ
เฮ้ย แก้มือ